สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันอาทิตย์นะครับมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันสองคู่ เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมนะครับแมนยูวันนี้นะครับยังไม่มีพวกอารอนวานบิสซาก้านะครับราเฟลวารานและก้องตวนมักซิยานนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแนวรุกวันนี้นะครับคาดว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับสามตัวรุกก็จะมีเจดอนซานโชนะครับอันโทนี่แล้วก็บูโน่แฟร์นันเช่นเดิมนะครับส่วนกลางรับก็จะเป็น คาเซมิโร่นะครับจับคู่กับคริสเตียนเล็กเซนนะครับวันนี้เจอกับเวสต์แฮมก็ต้องบอกว่าได้เปรียบนะครับขุนค้อนเองนะครับวันนี้ไม่มีลูคัสปาเกต้านะครับแม็กเวลกอเน่นะครับแล้วก็เครกดอสันเป็นสามผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เจลูก้าสกามักก้านะครับดาวยิงทีมชาติอิตาลีนะครับยืนเป็นหัวหอกนะครับส่วนสามตัวรุกก็จะมีจอร์ดโบเว่น ปาโบนฟอร์นาวนะครับแล้วก็ไซเบนรามานะครับคู่นี้ทั้งสองทีมเพิ่งเล่นในฟุตบอลยุโรปมานะครับ แล้วก็เก็บชัยชนะมาด้วยกันทั้งคู่ผมมองว่าแมนยูเริ่มดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ทีมเวิร์กแล้วก็เกมรุกนะครับวันนี้ได้เปรียบเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยนะครับไม่ว่าเวสต์แฮมของวิดมอยจะจะฟอร์มโดยรวมดีขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูศักยภาพตัวผู้เล่นก็ต้องบอกว่าแมนยูนั้นดีกว่าเหนือกว่าวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยนะครับเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะบดเอาชนะเวสต์แฮมได้สำเร็จนะครับแฮนดิแคป ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้เชียร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ